ฉะนั้นการแสดงพระธรรมเทศนาในวันเข้าพรรษาอาตมาภาพ ไว้ พิจารณาแล้วในโอกาสนี้ ก็พอที่จะจับใจความได้ว่าวันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่เปิดโอกาสให้พระสงฆ์สามเณรได้อยู่จำพรรษาในอารามใดอารามหนึ่ง หรือว่าในวัดใดในวัดหนึ่ง หรือว่าจะจำพรรษาในสถานที่ที่ สามารถที่จะอยู่ตลอด3 เดือนได้ก็เป็นการที่ใช้ได้ และก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่จะเปิดโอกาสให้ญาติโยมนั้นได้เข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมได้เข้ามาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมได้เข้ามา อบรมกิริยาให้แก่ตัวเองเราฉะนั้นในที่สุดนี้การแสดงพระธรรมเทศนาในเทศกาลวันเข้าพรรษาอาตมาภาพก็ได้ชี้แจงแสดงมาตามสมควรแก่กาลเวลา ในท้ายที่สุดนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และอำนาจแห่งทานบารมีศีลบารมีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ขอจงประมวลรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย